ชีวิตที่ไม่มีหนี้สินเป็นชีวิตที่เบาสบายแล้วก็โคตรมีความสุขเลยครับ ถึงแม้จะ ไม่รวยนะแต่ว่า มัน ทำให้ผม มีความสุขง่ายขึ้นเบาขึ้นแล้วก็ไม่เครียดไม่เร่งรีบนะใครจะว่ายังไงผมไม่ได้สนใจนะครับ แต่ผมบอกเลยว่าชีวิตที่ไม่มีหนี้เนี่ยเป็นชีวิตที่ โคตรมีความสุขโคตรเบาเลยนะครับผมกำลังจะบอกพี่น้องแบบนี้นะครับนะก่อนที่จะตัดสินใจผ่อนอะไรหรือว่าก่อนที่จะซื้ออะไร ให้คิดให้ดีแล้วก็ วางแผนให้ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นบ้านเป็นรถเป็นอะไรกันชิ้นใหญ่ๆอะนะนะครับที่มันผ่อนยาวๆอะนะครับ ให้วางแผนชีวิตให้ดีเพราะว่าเราไม่รู้เลยว่าวันพรุ่งนี้ เราจะมีแรง ผ่อนหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นเราให้วางแผนให้ดีๆแล้วก็ เอาให้เหมาะสมกับฐานะของเรานะครับ นะเอาให้เหมาะสมอย่าเกินตัวเกินจนเกินไปไม่งั้น เราจะหาความสุขได้ยาก